สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 17 มกราคมนะครับ วันนี้รอบแรกเนาะรอบแรกวันแรกก็แนวทางไปเบาๆก่อนแล้วกันครับ วันนี้หวยรัฐบาลออกนะครับใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยทุกท่านครับ ก่อนจะเล่นรัฐบาลมาเจอกันนิเคอิก่อนเนาะนิเคอิเช้าเปิดที่27244ครับประหยัดตัวเลขมากเปิดเบิ้ลแต่เช้าเลยจะเป็นเช่นไรปิดเบิ้ลไหม ถามใจเธอดูครับ <laughs> เช้านี้ลองเสเลิฟไปเบาๆก่อนครับลองไปก่อนเนาะส่วนตัวผมว่าน่าจะท้าย7ท้าย9ครับผมว่าน่าจะแนวนี้นะถ้าทะลุตัวเดียววิ่งวนรุ่นล่าง9ครับนะวิ่งวนรุ่นล่าง9ครับหน้ามีหน้าหน้ามีหน้าโดนหน้ามาครับแล้วก็เลขหายเช้า6886หายเช้านะครับ6886หายเช้าเลขหายอาจจะมาก็ได้แต่8นี่หายมา2อาทิตย์แล้วครับ8หายมา2อาทิตย์แล้วเราดูตารางแป๊บนึงครับโอเค1789ครับ1789เล่นตัวเปิดละ27 99 77 49ครับ77 49อีก2คู่2799กับ47 77 49นี่สวยครับสวยมากแล้วก็อันนี้กี่หางละ1 2 3 4 5 5หาง79ติด79เป็น1หาง9779ครับอาจจะมาเจอหน้ากันได้ครับ9779 100มา4ครับ100มา4เนาะพอได้ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นนิเคอิภาคเช้าครับยังไงก็ชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านครับชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับหน้าเบิ้ลต่อไหมถามใจเธอดูหน้าเบิ้ลไหมหน้าเบิ้ลครับหน้าเบิ้ลหน้าเบิ้ลถ้าเบิ้ลก็ชุดสวยก็2799สวยครับ2799ไม่ก็7749แต่นี้ก็แค่6หางติดไปนะใครว่าทำไม6หาง7หางอะไรก็เป็นเบิ้ล2หางเห็นไปแล้ว9977ครับเบิ้ล2หางเท่ากับเบิ้ล2ตัวเท่ากับ1หางครับอันนี้6หางครับเช้านี้ก็ประมาณนี้ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับสวัสดีครับ